สวัสดีครับคนหัวหงอก Channel พี่น้อง พ้อกันมื้อนี้ กินซุบบักเขือพี่น้อง มะเขือซื้อมาตลาดนี่ละต้มใส่น้ำปลาแดกเลยพี่น้อง เฮาสิมาตำใส่กับ พริกจี่มะพริกพี่น้อง ตำหมักพริก
เอาบักเขือลง
พริกเอาเขือลง
ตำพริกแล้ว
ตำพริกแหลกแล้ว มะเขือที่เราต้มใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง ลงไปเลย แซ่บครับพี่น้อง
ตำเลย
เขือลงแล้วตำเลยพี่น้อง ตำใส่บักพริกเท่านี้ละผู้ใดมีหอมแดงก็ใส่หอมแดงนำเลยครับพี่น้องหอมแดงจีก็มี อันนี้มากินข้าวเที่ยงครับเอาแบบ รวดเร็วทันใจ มีอันใดใส่นั่นพี่น้อง ตำแหลกแล้วพี่น้อง เราก็สิมาใส่ แป้งนัว แป้งนัวหน่อยหนึงพี่น้องขาดบ่ได้เลยอันนี้ ขาดเฮ็ดจั่งใดก็บ่แซ่บ แล้วก็ น้ำปลา ใส่น้ำปลาหน่อยหนึง
ใส่หลายเพราะว่าเขาต้มใส่น้ำปลาแดกแล้ว
น้ำปลาแดกมันสิเข้มบ่
ชิมมันก่อน
ซุบมะเขือ เมนูสมัยโบราณโบราณพี่น้อง
เดี๋ยวชิมกันเด้อ
ขั้นตอนต่อไปก็สิ
นี่
หอมซอยครับหอมผักชีฝรั่งนี่ล่ะ
หอมเปรย์
สารพัดหอมมีหอมใดใส่เลยพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคือกันละหอม
หอมบ่ได้ซื้อได้เก็บไว้อยู่ข้างบ้าน คนให้เข้ากัน
เรียบร้อยพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องซุบบักเขือแบบบ้านๆเฮา สวัสดีครับคนหัวหงอก Channel พี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง กับซุบมะเขือเมื่อกี้พี่น้อง แล้วก็ ตำซั่ว ซั่วข้าวปุ้นบ่ ลูกสาวพี่น้อง ผักเขาไม่เห็นมีเท่าที่เห็นเลยพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องใส่ซ้อน สุดท้ายครับ แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงกับซุบมะเขือ สดเอาพี่น้องมันแซ่บ ปลาลักเล่งก็มีพี่น้อง ปลาจิโกป่ะ ห่อน
ผักเราปลูกเอาที่ไหน ผัก
โอ้ห่อนพี่น้องกำลังห่อน โอ้ปลาจิโกกับซุบบักเขือเข้ากันเลยพี่น้อง กินข้าวเฮ็ดงานวนไปพี่น้อง เวลาพักชั่วโมงหนึ่ง ทำเนี่ย ฝนตกพี่น้อง ตกมา 3-4 มื้อทั้งเช้าอยู่ ทางบ้านพี่น้องตกบ่ ตกให้มี น้ำในบ้านปุ๋ยเนาะ เอาหมองบ้าน ลงไฮ่ลงนา หาไม้มาเราเบ็ดอยู่พี่น้องหาใส่เบ็ดอยู่จากมือ เบ็ดเงี้ยเขียด เดี๋ยวให้น้ำมันใสอีกหน่อย แซ่บกันเด้อครับซุบบักเขือ ฝีมือแม่ตามครับ ครับ กับปลาจิโกะ ครับ
มันก็ปลูกเอา ผักแถวบ้าน
ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ มีเวลาก็สิ เฮ็ดคลิป ไปเรื่อยๆพี่น้อง มีสองอย่างเลยอาจจะคลิปเฮ็ดงานคลิปกิน มักคลิปใดเบิ่งคลิปนั้นพี่น้อง ไปเลยพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเขาอยากกินข้าวพี่น้อง สวัสดีครับ